มาตามกันต่อกับโมเมนต์นี้เรื่องราวดีๆไม่มีดราม่าแต่อย่างใดเนี่ยค่ะก็ขยัน support ทุกการเคลื่อนไหวทุกรูปทุกงานซะจริงๆค่ะสำหรับ skin ลิซ่าบน Fortnite นะคะก็จะช่วยปลดล็อกอารมณ์แล้วก็เพลงของลิซ่าอย่างเพลง Rockstar แล้วก็เพลง New Woman ค่ะนอกจากนี้ลิซ่าก็ได้กลายเป็นศิลปิน K-pop คนแรกนะคะที่จะมีการแสดงสดแบบแอนิเมชันในเกมแล้วก็จะเป็นศิลปินหลักใน Fortnite นะคะใน festival ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนอีกด้วยค่ะทั้งนี้สื่อต่างประเทศอินเตอร์นานาชาติต่างก็ตีข่าวกระสนั่นหวั่นไหวจับตาทุกการเคลื่อนไหวนะคะก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยค่ะคือเยอะแบบมากๆอะไรใหม่ๆไม่เคยมีมาก่อนลิซ่าเสิร์ฟงานไม่พัก โพสต์นี้แอดมินลืมจับสังเกตนะคะแฟนคลับตัวยงไม่พลาดลิซ่าได้มาลงคลิปตัว skin ของลิซ่าก็คือตัวเธอเองนี่แหละค่ะก็แท็กให้ทางบัญชีทางเอ่อ Fortnite นะคะทั้งสองแอคเลยแล้วทาง ซี อี โอ Frederic Arnault ก็ขยันมาสร้างผลงานความเป็นแฟนคลับตัวยงนะคะมากดไลค์อีกแล้วค่ะเจ้าตัวก็มากดไลค์โพสต์ล่าสุดด้วยก็มีหลายโพสต์นะคะแฟนๆต่างก็จับตามองบอกว่าแบบอ๋อทั้งก่อนหน้านี้เนาะที่มีข่าวออกมาว่าแบบความสัมพันธ์ของทั้งสองได้แบบห่างๆกันอะไรประมาณนี้จนมาปัจจุบันบอสใหญ่เฟเดริกนะคะก็มาเก็บยอดไลค์เก็บทุกโพสต์เลยนะคะทั้งแฟนคลับชาวไทยและอินเตอร์นี้ต่างก็ใจฟูเฟอร์กันไปเลยล่ะค่ะโมเมนต์บนโซเชียลมีเดียทำชวนฟินกันไปเลยสิคะเราชื่นชอบอะไรเราก็จะกดไลค์ให้กับสิ่งนั้นก็ทำถูกแล้วล่ะค่ะมาต่อกันที่สื่อเกาหลีใต้ต่างก็อวยน้องลิซ่าหนักมากนะคะหลังจากที่ขึ้นปกนิตยสารทาง Vogue Korea ฉบับเดือนพฤศจิกายนนะคะชี้ว่า Lisa BLACKPINK ได้โชว์การเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ใหม่ของเธอกับภาพถ่ายใหม่สื่อเกาหลีได้ชี้ต่อว่าลุคใหม่เหมาะสมกับลิซ่ามากรูปลักษณ์ที่ดูดุร้ายเซ็กซี่ทำให้ใบหน้าของลิซ่าโดดเด่นและเหมือนกับตุ๊กตามากยิ่งขึ้นลิซ่าได้ลองผมทรงใหม่ที่ดูเฉียบคมด้วยทรงผมที่ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นที่แบบให้ความรู้สึกว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่ดูร็อกสตาร์ทั้งนี้ชาวเน็ตเกาหลีใต้ต่างก็ทึ่งกับความสามารถรอบด้านของลิซ่าทั้งเสน่ห์ในฐานะนางแบบได้ react บอกว่าลิซ่ามีเสน่ห์มากเธอถ่ายรูปเก่งมากๆเลยสวยจังเลยลิซ่าเธอถ่ายรูปออกมาได้สวยจริงๆเลยนะสวยมากเลยลิซ่าทรงผมนั้นเหมาะกับลิซ่ามากๆตามคาดครับปรมาจารย์ด้านการถ่ายรูปภาพว้าวรูปภาพใหม่สวยมากเลยประมาณนี้เลยค่ะทั้งสื่อทั้งแฟนคลับนะคะทั้งแฟนคลับตัวยงนี่คือแบบอวยฉ่ำ support หนักมากค่ะเช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ